ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บูธของ Nissan นะครับ และแน่นอนว่าไฮไลท์ในปีนี้เลยคือนี่ครับ All New Nissan X-Trail ในระบบ e-four ตัวใหม่นะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ เราพากันไปดูมาแล้วที่โตเกียว Mobility Show นะครับ แต่ตอนนี้มาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันด้วยนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ และบอกเลยว่า X-Trail เขาเปิดราคามาดีมากด้วยนะครับ เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยนะครับสำหรับ All New X-Trail ในรหัส e-four ตัวนี้นะครับ ชิ้นกระจังหน้าดีไซน์แบบใหม่ และก็เป็นยุค Nissan แบบใหม่ด้วยนั่นเองครับ โลโก้ ซี ไอ ใหม่เหมือน Serena e-Power ซี ยี่สิบแปด ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดกระจังหน้าเป็นแบบ Black Gloss แบบนี้ครบถ้วนมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ระบบชุดโคมไฟหน้าเขาเป็นแบบแยก สอง ชิ้นนะครับ Daytime Running Light แอล อี ดี ชุดโคมไฟหลัก แอล อี ดี ครบถ้วนนะครับ แล้วก็จะเป็นดีไซน์กระจังหน้าที่ต้องบอกว่าสเกิร์ตล่างเน้นความลุยได้นิดนึงด้วยนะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี มีมาให้นั่นเองนะครับ ด้านข้างตัวรถนะ อันนี้เป็นสีทองนะครับ ดูดีระดับหนึ่งเลยนะครับ และเป็นสี two-tone ด้วยนะ ครึ่งบนดำเงา ตัวรถกลางเป็นสีทองแบบนี้ดูดีมากนะครับ ลายล้อแบบนี้เลยนะครับ ดูดีนะ ล้อขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ สอง สาม ห้า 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 อาร์ สิบเก้า เบรกดิสสี่ล้อครบถ้วนนะครับ ลายล้อ Diamond Cut กับสีดำ Black Gloss แบบนี้ โลโก้ Nissan ซี ไอ ใหม่ครบถ้วนนะครับ ด้านหน้าเป็น Independent Suspension ด้านหลังก็แบบ Multi Link นะครับ ครบถ้วนดีไซน์มาทันสมัยมาก ชุดกระจกข้างดำเงา ไฟเลี้ยว แอล อี ดี กล้องรอบคันมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ ตัวรถนะเป็น เอส ยู วี แบบนี้นะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับ ขนาดใหญ่ครบถ้วนนะครับ มือจับประตูเขาดูดีนะ ด้านหน้ามี Easy Entry Access นะครับ กุญแจอยู่ในกระเป๋าเดินขึ้นรถปลดล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ด้านท้ายนะครับ นี่คือ X-Trail ในรหัส e-four นะครับ ระบบ e-four คือระบบ e-Power ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับ จะเป็นแบบมอเตอร์คู่นะ และชุดไฟท้ายเขานะครับ แบบนี้เลยนะ ไม่ได้มี light bar อะไรนะครับ เป็นแยกสองฝั่งแบบนี้ โลโก้ Nissan ซี ไอ ใหม่เช่นเคยนะครับ ด้านหลังมีใบปัดน้ำฝนมาให้ Third Brake Light ด้านบน แล้วก็กึ่งสปอยเลอร์เล็กน้อยนะครับ เสาอากาศเป็นครีบฉลามนะ และเปิดขึ้นมาฝาท้ายไฟฟ้านะครับ X-Trail e-four มีเพียงแค่รุ่นย่อยเดียวนะครับ ตัวท็อปเท่านั้นเลยนะ และนี่ตัวเบาะเขานะครับ เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะ เนี่ยพับขึ้นมาแล้วก็ดูดีนะครับ ยังคงมีที่เก็บของเหลือไว้ให้ด้านหลังนะครับ ครบถ้วนมาก ประมาณนี้เลยครับ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย ถังน้ำมันนะครับเป็นการเติม เก้าสิบห้า เท่านั้นนะหลายๆคนถามกันว่า X-Trail e-Power เติมอะไรนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินนะเติมได้ เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ เก้าสิบเอ็ด ไม่ได้ ซึ่งเครื่องยนต์ของตัว e-Power ที่เขาให้มาใน X-Trail เนี่ยเราจะไม่เคยเห็นกันมาในบ้านเราก่อนนะครับก็เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับสามสูบเบนซินเหมือนกันนะครับแต่นี้จะเป็นรหัสใหม่นะ เค อาร์ สิบห้า ดี ดี ที นะครับแรงม้าของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าแรงม้า นะครับแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับแต่ระบบเครื่องยนต์เนี่ยไม่สามารถปั่นล้อได้นะครับเป็นแค่ตัว generator ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับปั่นไฟเข้าระบบแบตเตอรี่เขานั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เป็นระบบ e-force นะครับมอเตอร์คู่นะแรงม้าของตัวระบบมอเตอร์เขานะครับสองร้อยสิบสาม แรงม้านะแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับถือว่าแรงบิดเนี่ยเยอะมากแรงม้าก็แรงระดับนึงเลยนะครับสองร้อยสิบสาม แรงม้าเป็นแบบมอเตอร์คู่และมาพร้อมกับระบบตัวของ Terrain Select System นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นโหมดโคลนนะครับโหมดหิมะหรือว่าโหมดหินก็ตามนะครับสามารถปรับดูได้มีหลายโหมดให้เลือกตอนขับขี่นั่นเองครับ นะครับด้านในเบาะคู่หน้าหนังนะครับเป็นหนังหุ้มด้วยทั้งคันเลยนะครับถือว่าดีมากนะเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับดีมากนะครับตรงนี้และตามที่ผมพูดไปนะว่ามีแค่รุ่นเดียวนะครับมีแค่รุ่นท็อปให้เลือกเท่านั้นนะครับด้านในก็จะเห็นว่า X-Trail ก็ดีไซน์มาดีเหมือนกันนะบน trim บนแดชบอร์ดก็เป็นหนังนะครับเดินด้ายสีขาวแบบนี้ดูดีเลย นะครับระบบแอร์โซนคู่หน้านะครับมาพร้อมกับคันเกียร์ Electronic Shifter นะครับเป็นคันเกียร์ไฟฟ้านะครับและมาพร้อมกับระบบ e-pedal แยกด้วยนะครับก็จะเหมือนกับ Serena ซี ยี่สิบแปด นะครับถ้าใครจำได้ Nissan Kicks e-Power ถ้าจะใช้ e-pedal ต้องปรับโหมดการขับขี่นะครับแต่ถ้าเป็น Serena ซี ยี่สิบแปด หรือว่า X-Trail e-force ตัวนี้นะครับ e-pedal จะปรับแยกได้เลยเป็นปุ่มแยกตรงนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในตัวของรถเขานะครับ Parking Brake เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ Auto Hold นะครับแล้วก็ระบบการขับขี่อยู่ตรงนี้นะ โหมดเขาโหมดหิมะนะครับโหมดบนถนนโหมด Eco โหมด Sport นะครับมาพร้อมระบบ Hill Descent Control นะครับก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยนะแต่หนึ่งจุดคือว่าอันนี้เป็นรถที่เป็นขับเคลื่อนมอเตอร์นะครับมีแค่เกียร์เดียวเท่านั้นนะ และก็ตัวรถเขาเองนะครับระบบเทคโนโลยีมีมาให้ครบถ้วนนะครับก็ไฮไลท์ของคันนี้อีกหนึ่งตัวคือระบบเครื่องเสียงเขาเป็น Bose นะครับ Premium Bose Surround Sound System นะครับมีลำโพงให้ถึง เก้า ตำแหน่งก็ถือว่าดีมากนะเพราะ Serena Serena ซี ยี่สิบแปด ไม่มีเครื่องเสียง Bose แต่ใน X-Trail เขาใส่เครื่องเสียง Bose มาให้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยนะครับประมาณนี้กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็หลังคาพาโน นะ panoramic glass sunroof นะครับและก็ภายในถือว่าค่อนข้างที่จะครบถ้วนและราคาดีมากนะผมชอบราคาคือสุดยอดมากนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในตัวนี้ก็มี Head Up Display มาให้ด้วยนะครับจอโชว์แสดงผลหน้าคนขับบนกระจกนะครับ สิบจุดแปด นิ้วนะก็มีจอทั้งหมดเนี่ยสามตัวเลยภายในของตัว X-Trail e-force คันนี้ครับ และแน่นอนครับว่าไฮไลท์ของ X-Trail คือราคาเลยครับ ราคาจัดจำหน่าย X-Trail e-four นะครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แพงกว่า Serena ซี ยี่สิบแปด เพียง เก้าพัน บาทเท่านั้น หลายคนตอนแรกคิดว่ามันจะล้านเก้าสองล้าน นี่นะ รถ เอส ยู วี นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ เป็นระบบ e-four ขับเคลื่อน สี่ ล้อ มอเตอร์คู่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาดีมากและบอกเลยว่าน่าสนใจมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีตอนที่รถมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันว่าตัว X-Trail เนี่ยขับดีขนาดไหนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าต้องดีไม่แพ้ใครแน่นอน เพราะเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันครับ และนี่นะครับ Nissan ยังคงขาย Serena ในรหัส ซี ยี่สิบเจ็ด อยู่เหมือนเดิมนะครับ มากับราคาที่น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเน้นราคามากกว่านะครับ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ การดีไซน์ยังคงเหมือนเดิม นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวรถนะภายในยังคงจัดมาให้ดีเหมือนเดิมนะครับ ระบบประตูสไลด์ข้างไฟฟ้าง่ายดายขึ้นลงง่ายดายด้วยนะครับ เหมาะกับคนที่อยากใช้งานแบบครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าให้มาได้ดีนะครับ ในราคานี้นะ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ระบบจออะไรต่างๆ มาครบถ้วนนะครับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ และจุดขายของเขาเลยคือเนี่ยแหละ เป็นรถตู้ที่มีประตูสไลด์ไฟฟ้านั่นเองครับ และนี่นะครับ Nissan Serena ในรหัส e-Power ซี ยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้เขามีการตกแต่งรอบคันด้วยเพื่อเพิ่มการใช้งานที่ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ราคามากับแคมเปญที่ดีเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับ Serena ซี ยี่สิบแปด คันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตามมาดูตรงนี้นะ นอกจากที่เขาจะใส่ชุดแต่งมาแล้วนะครับ คันนี้เขาโชว์ได้ว่า ซี ยี่สิบแปด เนี่ยสามารถใช้งานเป็นรถไปแคมปิ้งได้ด้วยนะครับ ดูได้จากตรงนี้เลยนะ เขาทำเป็นที่นอนราบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเบาะปกตินะ แต่เขาปรับ setting นะครับ ปรับเป็นแบบนอนเรียบไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่หมอนอะไรต่างๆ มาให้รวมไปถึง accessory คันนี้เขาใส่จอ Rear Entertainment Display มาให้ด้วยนะครับ เป็นจอสำหรับเบาะคู่กลางนั่นเองนะครับ เพราะปกติเนี่ยตัวของ Serena เขาจะเป็นแบบเจ็ดที่นั่งอยู่แล้วนะครับ และตรงนี้เป็นเบาะ captain seat ใส่จอมาให้ก็ใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ และคันนี้เขาก็เปลี่ยนลายล้อเลยนะ เป็นแบบนี้เลยนะ ดูสปอร์ตขึ้นด้วยนะครับ และภายในก็หรูหราและให้เทคโนโลยีมามากมายเหมือนเดิมนะครับ ระบบ safety มีมาให้จัดเต็มนะครับ ครบถ้วนทุกอย่างเหมือนเดิม Blind Spot Monitoring นะครับ Cruise Control อะไรต่างๆ มีมาให้นะครับ แล้วก็ระบบกล้องรอบคันนั่นเองนะครับ ถือว่าให้มาได้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนครับ